ขันธ์ธาตุ อายตนะใดๆในโลกเนี่ย ขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้ ยึดไม่ได้เลย ถ้าพระเจ้าสอนให้เรายึดอะไรในโลกนี้ สิ่งนั้นจะเป็นที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ ซึ่งจะทำให้มีภพชาติชรามรณะต่อไป กลายเป็นพระเจ้าวางกับดักให้พวกเรามาเกิดอีกรอบหนึ่ง โยมจึงเห็นว่าพระเจ้าจึงบอกว่า ไม่มีสิ่งใดๆเลยในโลกนี้ ที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่ จะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ ไม่มี ยึดอะไรไม่ได้ ก่ออะไรไม่ได้ เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในโลกนี้ ไม่มีที่พระเจ้าบอกไปยึดนี่นะนะ ยึดนะ ไม่มี ไม่ได้ แม้แต่เนื้อธรรมะของพระองค์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ พระองค์ยังให้ยึด โดยอุปมาเปรียบด้วยพ่วงแพ ฝั่งนี้มีอันตรายฝั่งนี้ปลอดภัย บุรุษคนนี้ต้องการการข้ามแม่น้ำไปที่ฝั่งปลอดภัย เขาก็รวบรวมหญ้าและไม้แห้ง ทำเป็นเรือแพ แล้วเพียรไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้าง เมื่อถึงฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว บุรุษคนนี้ จะแบก เรือแพขึ้นบนบ่าหรือทูลบนหัวไปด้วยไหม สาวกบอกไม่ พุทธเจ้าบอกธรรมะเหมือนกันที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วเนี่ย เปรียบด้วยพ่วงแพ เมื่อถึงฝั่งแล้ว ทิ้ง ทิ้งทั้งหมดเหมือนกัน